อร่อยไหมล่ะแบบนี้ล่ะ ใครจัดใครทำว่างานนี้วะ ครับสวัสดีครับ
มาจากชัยภูมิค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย มากินเขาครับ กินเขา
แม่กินแล้วมาชิมงานครับ
โอ้กินแล้วสิเมีย โอเค เออ
เป็นเศรษฐีค่ะ
มาเป็นเศรษฐี
มาเป็นเศรษฐี มาเป็นเศรษฐี มันเป็นแบบไหนวะมาเป็นเศรษฐี สวัสดีครับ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  เอาทำไมเขากินข้าวนี่ทำไมไม่กินข้าวครับ
ไม่ไม่ต้องการพบบอสเท่านั้นข้าวกินมาแล้ว
โอ้โห
รักบอส
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
ถ้าแมงคนยกสองเสียค่ะวันนี้ได้มา
โอ้โห เป็นบุญยังนอกมาเนี่ย แอร์เย็นๆมีทำไมไม่ไปนั่งครับเนี่ย
ไม่รู้
มานั่งอะไรแถวนี้ครับนี่ แอร์เย็นมีทำไมไม่ไปนั่งครับ โอ้มากันเป็นร้อยคนเลย ก็จะบ่มีเวียกสิวะ เดี๋ยวได้ว่าซื้อเวียกมานั่งสิวะ
เกิดอะไรขึ้น
รู้สึกกล้องกี่ตัวครับบอสวันนี้ ลุงบอส
แม่ว่าครับไม่หัวล้าน นอนสองชั่วโมง เอาจะไปสั่งเวียกยัง
ผมเดินทางมาถึงแล้วผมจะไปไหนต่อครับ
เอาแล้วถือกล้องทำไมเยอะจังเนี่ย แบบไหนนี่ แบบไหนนี่
ถือกล่องแล้วค่ะ
เพื่ออะไรนี่ ขออนุญาตผมยังครับ ขออนุญาตผมยัง เดี๋ยวเจอกันข้างในโอเค
โอ้ ปามหน้าเจโอทูไหม
โอเค